สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาขอรีวิว เครป toast เหรอคะ บอกกำลังฮิตใน TikTok นะ ใช่ไหม น้องสาวก็ซื้อมาให้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนิดนึงว่ามันเป็นอะไรนะ เราก็งงๆเนาะเครปก็คิดว่ามันคือขนมปังแบบชั้นๆนะนะ เนาะ กลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอม มาแกะดูสิมันคืออะไร อ่ะ เดี๋ยวหาที่วางให้นางก่อนเนาะขนมปังเนาะก็แกะจากถุงมานะมีกระดาษ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนี่เห็นไหมคะลูกมันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเป็นชั้นๆนะเครปก็คือชั้นๆนี่แหละค่ะเครปเครปย่นเครปย่นแพรย่นแพรย่นค่ะนี่เป็นชั้นๆเดี๋ยวเราจะกินเหมือนวัยรุ่นไหมแก่แล้วจะกินได้ไหมฉีกตรงไหนล่ะเนี่ยอ่ะนี่เหรอคะมันก็เป็นขนมปังชิ้นๆนี่นะมาอ๋อเดี๋ยวนะเราต้องฉีกให้มันเป็นชิ้นๆเนี่ยใช่ไหมคะเหมือนเค้กตรงไหนเนี่ยมันคือตรงไหนนี่อ่ะเนี่ยเหรอคะนี่อ๋ออ๋อนี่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 เหรอรสชาติก็เค็มๆมันๆนะแต่มันฉีกได้จริงมันก็ฉีกเป็นชั้นๆได้นะนี่เหรอเนี่ยมันเป็นชั้นๆบิบเนี่ยเหรออืม นี่ค่ะ ฉีกมาเป็นชั้นๆ เนาะ นะคะ อ๋อ เมื่อกี้เราผิด ฉีกผิดชั้น ฉีกผิดชั้น ถามถึงรสชาติก็ธรรมดานะ มันคงแบบ อะไรนะ เพิ่มอรรถรสในการกินเหรอ เนี่ย ก็ออกมาเป็นชิ้นๆ อย่างนี้ ดูสิ อันนี้เราจะฉีกได้อีกไหม เอ้า ฉีกไม่ได้ละ มันก็จะเป็นอันนี้เนาะ นี่ ก็ฉีกออกเป็นชั้นๆ เนี่ยค่ะ ขนมปังธรรมดาเนาะ ถ้าจะให้อร่อยต้องชุ่มนมนะ ก็กินกันอีกแบบ อันนี้เราฉีกได้อีกไหม คือถามว่าอร่อยไหมนะ ไม่อร่อยอะ ไม่ชอบรสชาติเนี้ย ขนมปัง แต่เนยเยอะจริง ก็ไม่หวานมาก แล้วก็ไม่เค็มมาก ก็พอกินได้อยู่นะ แต่ถ้าจะให้ดีสำหรับเราเนี่ย ต้องทานนม ฉีกได้อีกไหมเนี่ย ฉีกไม่ได้แล้ว สรุปต้องไปกินกับนม นั่นยังไงนะ ไม่หวานมากก็โอเค ทำได้อยู่